สำหรับในเซสชันสุดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้อัลกอริทึม intention mining นั่นเองสำหรับอัลกอริทึม intention mining จะถือว่าเป็นอัลกอริทึมที่มีความสำคัญหนึ่งสำหรับธุรกิจเลยทีเดียวเนื่องจากอัลกอริทึมนี้จะมีความสามารถในการระบุข,ข้อความหรือในการสออหาบุคคลที่มีแนวโน้มที่จะสนใจตัวสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองนะครับ ลักษณะของการทำ intention mining นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับตัวของ sentiment analytics เพียงแต่ว่าเราจะใช้โคจนานุกรมหรือเราจะสร้างตัวโจนานุกรมที่มีความแตกต่างกับ sentiment analytics ซึ่งใน sentiment analytics นั้นเราจะทำโคจนานุกรมคำเชิงบวกและคำเชิงลบในขณะที่ intention mining นั้นเราจะทำโคจนานุกรมที่เรียกว่า พจนานุกรมที่ระบุคำสนใจหรือ intention word นั่นเองผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสักสองสามคำให้ทุกท่านได้พอเห็นภาพคืออยากได้แนะนำหน่อย กำลังมองหานะครับคำเหล่านี้จะเป็นคำที่มีความสามารถในการระบุตัว intention หรือลักษณะของความสนใจของผู้บริโภคนะครับในตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นเราจะเห็นได้หลากหลายระหว่างโพสกับคอมเมนต์ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับเช่นมือถือแบรนด์หนึ่งกำลังออกตัวโมเดลใหม่หรือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับโพสขึ้นไปอยู่บน Facebook มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นของโพสต์นั้นนะครับเพื่อเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคอมเมนต์อาจจะพูดว่าก็โอเคนะบางคอมเมนต์ก็อาจจะพูดว่าไม่สนใจเลยยี่ห้อนี้นะครับรวมไปถึงบางคอมเมนต์ก็อาจจะแสดงออกเช่นอยากได้รุ่นนี้อ่ะสนใจรุ่นนี้จังเลยราคาเท่าไหร่นะครับมีใครแนะนำได้บ้าง คอมเมนต์เหล่านี้จะมีความสามารถนะครับในการเทินตัวเองให้เป็นลูกค้าของธุรกิจได้ในที่สุด แต่ก่อนที่ลูกคนเหล่านั้นจะกลายเป็นลูกค้าของธุรกิจได้ในที่สุดนะครับจะต้องมีกระบวนการที่สำคัญก็คือการทำ intention mining นั่นเองสำหรับการทำ intention mining ก็คือการเอาคำที่เป็น intention word เช่นอยากได้แนะนำกำลังมองหานะครับเข้ามาใช้เป็นตัวตรวจสอบหรือตัวเช็คว่าคำเหล่านี้ได้เกิดขึ้นบนคอมเมนต์หรือข้อความหรือทวิตต่างๆนะครับ บนสื่อสังคมออนไลน์หรือไม่ถ้าคำเหล่านี้ถ้า intention word สามารถไปอยู่บได้บนข้อความของคอมเมนต์ต่างๆหรือข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับเหล่านี้เราจะให้ค่าสกอร์หรือค่า intention แต้มของ intention นะครับของข้อความเหล่านั้นเป็นลักษณะของบวกหนึ่งบวกสองบวกสหรือบวกสเช่นถ้า เราพบคอมเมนต์สักหนึ่งคอมเมนต์ว่าอยากได้รุ่นนี้จังเลยแนะนําให้หน่อยครับเราคอมเมนต์เหล่านี้อาจจะได้ค่าคะแนนบวก2เนื่องจากมีคําว่าแนะนําหน่อยครับอยากได้รุ่นนี้นะครับอย่าคําว่าอยากได้กับคําว่าแนะนําจะมีค่าแต้มนะครับในกระบวนการที่เราจะทําลักษณะของ intention mining นั่นเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายปลายทางแล้ว Intention Mining กับ Sentiment Analytics นั้นมีความคล้ายคลึงกันเพียงแต่มีการใช้พจนานุกรมที่มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีพจนานุกรมที่ระบุหรือการบรรจุคำนะครับที่มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นธุรกิจต่างๆสามารถเห็นถึงกระแสตอบรับเชิงบวกเชิงลบธุรกิจต่างๆสามารถเห็นถึงคนที่มีความสนใจนะครับในตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ผ่านอัลกอริทึมสำคัญ2ตัวนี้ก็คือ sentiment analytics และ intention mining นั่นเองนะครับ